สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไม่ได้มาอัพคลิป อี พี ถัดไป แต่ว่ามันเป็น อี พี เก้าจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นอีเวนต์พิเศษที่เราอะตั้งใจจัดให้ทุกคนเลยคืออีเวนต์แจกของขวัญนั่นเอง
นั่น
จะบอกว่าไงดีอะคือเราอะเปิดช่องนี้มาสักพักแล้วใช่ไหมทีนี้คือเราก็อัพเร็วบ้าง อัพช้าบ้าง คือหลังๆอะอัพช้า <laughs> ก็พอจะเข้าใจคนที่รออะไรอย่างงี้เนาะคิดแหละว่าถ้าเกิดเป็นเว้นช่วงนานๆอย่างเงี้ยคนจะเบื่อหรือเปล่าแบบเฮ้ยไม่อัพสักทีไม่ดูแล้วไม่รอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบ
แต่ด้วยความที่เราอะรู้สึก happy แล้วก็ดีใจที่แบบเห็นคนอะตามมังงะเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกรักมังงะเรื่องนี้ไปเหมือนเหมือนกับเราเราก็เลยคิดว่าเราอะอยากจะแจกของขวัญ ซึ่งของขวัญตัวเนี้ยเรา pre-order มาสักพักแล้วก็คือเป็นของใหม่นะ ซึ่งมันเป็นงานอีเวนท์ที่เคยจัดที่ญี่ปุ่นตอนที่โปรโมทมังงะเรื่องนี้นั่นเองค่ะ ก็คือตามรูปนี้เลย น้องจะเป็น can badge มันน่าจะเป็นเข็มกลัดนะ คือเราตอนนี้เรายังไม่เห็นของจริงของยังมาไม่ถึงเรา <laughs> แต่ด้วยความที่เราอยากแจกก่อนเนาะเราก็เลยทำคลิปนี้ออกมาเพื่อให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกัน เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนเรื่องนี้คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแฟนเซตนะ เอาแค่เป็นแฟนเรื่องนี้มาช่วยกันคอมเมนต์ตามที่เราเขียนเลย ด้วยผลง่ายๆเลยว่าทำไมถึงชอบมังงะเรื่องนี้ แบบโคตรจะ easy ส่วนวันประกาศผลก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงปีใหม่ ก็คือตั้งใจให้เป็นของขวัญปีใหม่กับทุกคนเลย แล้วก็มาร่วมคอมเมนต์กันเยอะๆนะ คือคอมเมนต์น้อย คู่แข่งก็น้อยแหละ <laughs> ยังไงก็ได้ เราไม่ได้ซีเรียสนะคะ ต่อให้มีหนึ่งคอมเมนต์เราก็จะแจกแค่หนึ่งคอมเมนต์นะ ถือซะว่าเป็นของขวัญที่มาร่วมสนุกกับเราค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องเรามากๆเลยครับ